หอยใหญ่ค่ะ
นี่คือตำนานหอยใหญ่แห่งอ่างศิลาชลบุรีข้าแอดมินเต้จ๊าบจะพาพวกเจ้าไปพิสูจน์ว่าที่นี่หอยใหญ่จริงหรือเปล่า ไม่เชื่ออย่าลบหลู่หอยแครงตัวจัมโบ้เกือบเท่ากำปั้นทั้งยังมีอาหารพื้นบ้านและวัตถุดิบระดับโลกปูไข่ที่ไข่แน่นยิ่งกว่าไข่แน่นไม่ได้หากันง่ายๆวัตถุดิบเกรดพรีเมียมหรือจะเป็นปูม้าแกะไซส์ใหญ่สดๆอาหารทะเลต่างๆที่รสมือนั้นยอดเยี่ยมจิ้มซีฟู้ดเด็ดมากอย่างปลาเก๋าไซส์ใหญ่จัดตัวนี้ 500 เท่านั้นหมึกไข่และเพื่อนๆนึ่งมะนาวอ่างศิลาแตกนั่นอะไรอุ้ยไข่ปลาริวกิวหอยตลับผัดฉ่าตัวหนาๆอ้วนๆและนี่ก็คือร้านกินปูเจต้อสาขา3สาขานี้จะติดถนนสุขุมวิทตรงแยกอ่างศิลานี่คือหนึ่งในร้านตำนานของอ่างศิลาชลบุรีและตอนนี้เขามีสาขา3แล้วนะนี่คือปลาหมึกนึ่งมะนาวและผองเพื่อนรสชาติกำลังดีเลยมี3รสไม่เปรี้ยวเกินไปใครชอบปลาหมึกไข่ต้องสั่งต่อมาเป็นหอยตลับผัดฉ่าไซส์ยักษ์เนื้อหนาแน่นนุ่มลื่นดื่มด่ำความหอยเต็มๆปูม้าแกะหนึ่งในตำนานเมนูสร้างชื่อสดจัดหวานเจี๊ยบลื่นปลื้ดลื่นปลื้ดน้ำจิ้มอร่อยมากปูไข่ผัดพริกเหลืองปูไข่ชิ้นนี้แน่นมากจริงๆไม่รู้หาจากไหน connection ต้องแน่นไม่งั้นหาวัตถุดิบแบบนี้ไม่ได้มาถึงบทพิสูจน์หอยใหญ่จริงบ้าไปแล้วหอยแครงกรอบๆสดๆเด้งๆตัวเกือบเท่ากำปั้นคือดีมากสดกรอบอร่อยสุดท้ายเป็นปลาเก๋าตัวเบ้อเร่อราดซอสสามรสท็อปปิ้งด้วยไข่ปลาริวกิวเนื้อหนาสามรสกลมกล่อมที่นี่ปูใหญ่ที่นี่หอยใหญ่คิดถึงหอยคิดถึงปูนึกถึงร้านเจ๊ต้อกินปูสาขา3ปากซอยสุขุมวิทแยกอ่างศิลา